สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูเคสนี้นะครับเผอิญว่าวันนี้ ลูกค้า มีลูกค้า ประจำผมเนี่ยแหละครับ รถไปเสียอยู่ที่ ถนนกาญจนาภิเษกนะฮะ แล้วทางรถยกนะครับได้ยกไปที่อู่อู่หนึ่งนะครับแถวแถว แถวแถวอ่าลงไปจากกาญจนานะครับ ทีนี้เบื้องต้นนะครับ อ่ารถมีอาการนะครับเกจก๊าซไม่ขึ้นนะครับแล้วก็สตาร์ทไม่ติดอ่าสตาร์ทไม่ติดเกจก๊าซไม่ขึ้นนะครับ ทางอู่ ได้ทำการแก้ไขเบื้องต้นคือว่าเอาหัวฉีดนี่นะครับหัวฉีดนะฮะหัวฉีดก๊าซนะฮะรถหัวฉีดก๊าซเอาหัวฉีดไปล้างนะครับแล้วก็เอาหม้อต้ม อ่าแกะล้าง แล้วก็เช็คเปลี่ยนโซลีนงโซลีนอยหม้อต้มนะครับ ทำไปเสร็จแล้วนะฮะแล้วตอนนี้สรุปว่ารถสตาร์ทไม่ติดอีกนะครับ อ่าก็เลยมาดู ที่ไดชาร์จอ่าเขาบอกว่าไดชาร์จเสียอีกนะ ไดชาร์จเสียอีกก็ต้องมาทำไดชาร์จอีกนะฮะ ทำไดชาร์จด้วย อืมทีทีนี้งานนี้นะครับบานปลายนะฮะลูกค้าไม่จบง่ายๆแน่ อ่ารู้สึกว่าจะคุยกับผมเนี่ยเคสนี้นะครับมา เป็นประมาณสัก สอง อาทิตย์กว่าๆอาทิตย์หนึ่งได้นะครับที่โทรมาคุยตอนนั้นผมบอกให้ยกมานะครับแต่ทางรถยกนะฮะไม่ยอมนะครับเขาว่ามีอู่อยู่นะฮะ ยกไปที่อู่ใกล้ๆที่เขาดิวกันอยู่ เป็นเสร็จอ่ะเดี๋ยวผมจะสรุปเลยนะครับอาการนี้นะครับ เพื่อจะไม่ให้โดนหลอกนะฮะ ง่ายๆเออทาทา cng นะฮะ เรามาดูที่ตัวนี้เลย อ่ะ เซนเซอร์อ่าฟิวส์ตัวนี้นะครับเนี่ย ฟิวส์ตัวนี้ตัวนี้นะตัวนี้ อี ซี เอ็ม Power เนี่ยไอคอน สิบแอมป์เนี่ยนะครับ อ่ะมันก็จะอยู่ประมาณตัวนี้นะครับ มาดูนะแล้วผมจะดึงออกนะ อ่าดึงตัวนี้ออก ปุ๊บ อ่ะมาดูนะ ดูที่หน้าปัดนะครับ อ่ะ ดูนะครับ เกจก๊าซไม่ขึ้นนะครับเกจก๊าซไม่ขึ้นนะฮะเกจก๊าซตกเกจก๊าซไม่ขึ้นนะฮะแล้วสตาร์ทไม่ติดด้วยนะครับ อ่ะรถสตาร์ทไม่ติดด้วยนะครับ สตาร์ทยังไงก็สตาร์ทไม่ติด อ่า ลูกค้าวิ่งวิ่งมาแล้วดับนะฮะเกิดอาการนี้นะฮะให้มาดูที่ตัวนี้ก่อนนะครับเนี่ยอ่ะสตาร์ทไม่ติด เบื้องต้นลูกค้าเช็คฟิวส์ก่อนนะครับ เช็คฟิวส์ก่อน อ่ะเดี๋ยวผมจะเสียบเข้าไปนะครับ อ่ะ เสียบเข้าไปปุ๊บ อ่าเสียบเข้าไปแล้วนะครับ มามาดูรอบนี้ อืม ปุ๊บ อ่ามีไฟรูปไฟโชว์นี่นะครับเด้งขึ้นมาเกแก๊สเด้งขึ้นปุ๊บ สตาร์ท เอาติดแล้วครับ อ่าเรียบร้อยครับ ฟิวแค่ไม่กี่บาทนะครับฟิวตัวไม่กี่บาทครับ แต่ทีเนี้ยบานปลายเลยนะครับไปยันนู่นนะครับไดชงไดชาร์จยันหม้อตรงหม้อต้มนะหัวชงหัวฉีดโดนหมดเลยครับรอบนี้ นะแค่ฟิวตัวเดียวนะครับสิบแอมป์เนี่ยตัวไม่กี่บาทนะครับเนี่ยเนี่ย เนี่ยตัวนี้นะฮะ เอาให้ดูไว้ดูเป็นเบื้องต้นนะครับว่าวิธีการแก้ไขที่ต้องดูยังไงอย่าให้โดนหลอกได้นะครับ อ่า ผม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 เครียดแทนลูกค้าจริงๆเลยวันนี้ เออ สำหรับท่านใดกำลังมองหาที่ซ่อมรถทาทานะครับ อ่าติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับกับ อู่ช่างต้นทาทาชลบุรีนะฮะศูนย์ แปด ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ ศูนย์ สองนะครับ เอามาเนี่ยจบแน่นอนครับไม่ต้องกลัวครับ อ่าอันนี้คือเป็นรถลูกค้านะฮะเอามาเทสให้ดูทำให้ดูเป็นตัวอย่างครับจะได้เข้าใจตรงกัน โอเคฮะสวัสดีครับ